สวัสดีครับ พบกับผมดลชนะสอนกาลวงศ์ครับ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์จาก Ford เพชรเกษม 77 ครับ วันนี้อยู่กับรายการ Ford 77 Fast Trick นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูเรื่องของการจอดเทียบข้างอัตโนมัติครับ กับเจ้า Everest Titanium Plus นะครับ ตัวที่มี Sunroof นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลย ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะครับ เช่นการจอดที่ฟุตบาทหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มีรถทั้งหน้าและหลังนะครับ ผมว่า ระบบนี้นะครับช่วยให้ คุณสุภาพสตรีหลายท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำงานอย่างไรครับ ก่อนอื่นเลยครับ เมื่อเราเจอช่องนะครับ ช่องที่เราจะเข้าไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ก็ให้เรามากดปุ่มนะครับ ที่เป็นรูปพวงมาลัยแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว P นะครับ กดปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการสแกนหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ขับเทียบข้างไปนะครับ กับช่องที่เราจะจอดเพื่อสแกนว่าช่องนั้นนะครับ เราสามารถเข้าได้หรือไม่นะครับ เมื่อ รถนะครับตรวจจับช่องได้แล้วนะครับเขาจะแจ้งเตือนว่าช่องนี้สามารถเข้าได้ และจะสั่งให้เราหยุดรถนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราหยุดรถเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยพวงมาลัยแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวรถเขาก็จะหมุนพวงมาลัยแล้วก็ถอยหลังให้เราเองนะครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ ใน step ที่1ครับกดปุ่มตัวนี้ครับ เป็นตัว P แล้วก็เป็นรูปพวงมาลัย กด1ครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวหน้าจอเขาจะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ เขียนว่าจอดขนานแล้วก็มีรูปรถของเราขึ้นนะครับ ทางที่เรากำลังจะสาธิตเนี่ยจะเป็นการจอดฝั่งซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าฝั่งซ้ายได้เลย แต่หาก เราต้องการจอดฝั่งขวานะครับ ง่ายๆครับ เขาจะบอกว่าให้ใช้ไฟเลี้ยวด้านขวาเพื่อนะครับเข้าช่องขวาเองเราสังเกตตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณ อันนี้คือฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะสาธิตฝั่งซ้ายกันนะครับ เพราะว่าเมืองไทยขับเลนซ้ายนะครับ ลักษณะนี้ครับ เมื่อเรา กดปุ่มสแกนหาแล้วนะครับ step ต่อมาเลยก็คือเดินหน้าเทียบข้างนะครับ ช่องที่เราจะเข้าจอดเพื่อสแกนว่าช่องนี้เข้าได้หรือไม่นะครับ เราก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราจะเข้าช่องนี้กัน ระหว่างรถสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่จอกันต่อเลย นะครับ เราก็สแกนไปเรื่อยๆความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็ทำหน้าที่ควบคุมความเร็วไว้นะครับ ควบคุมความเร็วไว้ แต่ตอนนี้ยังจับพวงมาลัยอยู่นะครับโอเค เขาบอกว่า เจอช่องจอดแล้วนะครับ สามารถเข้าได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่เบรกนะครับ รอให้เขาสั่งเบรกก่อน นี่ครับ เมื่อเรานะครับรถสั่งให้เราเบรกใช่ไหมครับ stop ก็คือหยุดรถนะครับแล้วเขาก็บอกว่าให้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเราก็เข้าเกียร์นะครับถอยหลังแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ เปิดไฟนะครับขอทางไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยกับผู้ด้านหลังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น step ต่อมาปล่อยพวงมาลัยครับ เราก็ปล่อยพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วเราจะมาสังเกตพวงมาลัยกันนะครับ หน้าที่ของผู้ขับขี่นะครับทำหน้าที่ควบคุมความเร็วนะครับควบคุมความเร็วเดี๋ยวรถเขาจะปรับพวงมาลัยแล้วก็องศาให้นะครับดูนะครับ นะครับรถก็จะค่อยๆเข้านะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ผู้ขับขี่ต้องควบคุมเบรกไว้นะครับเพื่อไม่ให้รถเนี่ยเกิดความเร็วจนเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะหมุนพวงมาลัยให้เรา และแจ้งเตือนนะครับเมื่อมันเกิดใกล้กับรถคันข้างหลังอะไรอย่างนี้ครับ ในสถานการณ์นี้นะครับเข้าในทีแรกไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนบอกว่าให้หยุดรถและเปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้านะครับเราก็ทำตามเขานะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าปุ๊บพวงมาลัยก็จะหมุนให้เรานะครับเราก็ค่อยๆปล่อยเบรกเหมือนเดิมนะครับค่อยๆเข้าไป แบบนี้ นะครับ ถ้าด้านหน้าไม่ได้อีกนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนให้เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับแต่ถ้าช่องจอดเราเข้าได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับเขาจะเป็นรูปธงเป็นรูปหมากรุกนะครับแล้วบอกว่าเสร็จสิ้นหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าเกียร์ P เกียร์ P นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือ เพื่อจอดรถนั่นเองครับ ง่ายแค่นี้เองนะครับ อย่าลืมไปลองทำกันด้วยนะครับสำหรับระบบจอดเทียบข้างอัตโนมัติใน Ford Everest Titanium Plus ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Fast Trick ในเรื่องของการจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลากหลายท่านนะครับไม่ว่าจะกำลังจะดูรถใหม่หรือว่าออกรถไปแล้วนะครับและยังใช้ระบบนี้ไม่คล่องนะครับก็ฝากติดตามผลงานของรายการนะครับ Ford 77 Fast Trick กันด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปถัดไปนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดลิงก์ add friend เป็นเพื่อนเราใน Line Official กันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิพิเศษ ที่รอคุณอยู่ในทุกๆเดือนครับสำหรับวันนี้ผมดลชนะสอนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ